สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้มีโรงอาหาร 57 Street นะคะ โรงแรม Bangkok Marriott Hotel Sukhumvit ค่ะ เราจะพาไปกินเป็นบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นกัน ราคาบุฟเฟ่ต์ปกติจะอยู่ที่ 1,499 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าจองผ่านลิงก์ที่บุ๊งนำมาแปะไว้ให้นะคะ ราคาจะลดเหลือเพียงคนละ 990 บาทเน็ตเท่านั้น นอกจากนี้เขายังมีจัดโปรโมชั่นมา 3 จ่าย 2 ค่ะ เหลือเพียงคนละ 660 บาทเน็ตเท่านั้น ราคานี้คือคุ้มมาก โปรโมชั่นจะมีถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นะคะ บุฟเฟ่ต์รวมเครื่องดื่มก็คือน้ำเปล่าชากาแฟนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ วันนี้มีเป็นน้ำฝรั่งแล้วก็น้ำสับปะรด ถ้าใครจองผ่านลิงก์ที่บุ๊งนำมาแปะไว้ให้นะคะ จะได้รับเบียร์คนละ 1 แก้วด้วยค่ะ
เมา
Seafood on ice ค่ะ หอยนางรมเกาหลี ขาปูหิมะ กุ้ง หอยแมลงภู่ตรงนี้เป็นมุมอาหารทะเลนะคะ ที่สามารถสั่งทำได้ตามออเดอร์ค่ะ จะมีทั้งปลาแซลมอน ปลากระพง ปลาหมึก หอยเชลล์ กุ้งแม่น้ำ แล้วก็กุ้งขาวค่ะ สามารถสั่งทำได้ตามนี้นะคะ มีผัดฉ่า ต้มยำ นำไปนึ่งเสิร์ฟพร้อม seafood ค่ะ ผัดกับซอสไวน์ขาว ถังสีนี้ก็คือเอาไป grill หรือย่างนั่นเอง เราก็ตักจำนวนที่เราต้องการลงไปเลยนะคะ ลายอาหารทะเลที่สั่งทำตามออเดอร์อันนี้จะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ แล้วเราก็นำมาฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ พร้อมแจ้งเบอร์โต๊ะค่ะ กุ้งเผาที่เราสั่งมาเสิร์ฟแล้วนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็มีสั่ง กุ้งเผาพร้อมปลาแซลมอนกับปลากระพงมาด้วย โอเว่นเต็มตัวรับหน้าที่เลยครับ <laughs> ผัดชาทะเล
ได้
ค่ะ
เข้าใจ
เดี๋ยวเอาหอยเชลล์ไปด้วย
อ่า อ่าเฮงเฮงรวยรวย
ขอบคุณค่ะ กุ้งเขาสดมาก
ปลาหมึกก็ดี
ผัดฉ่าก็คือการผัดสไตล์ไทยๆนะคะ ในนี้จะใส่ทั้งกระชาย พริกไทยสด ข้าวโพดอ่อน แล้วก็พริกค่ะ มีถั่วฝักยาว ใบโหระพา อร่อยดีอ่ะ เขาผัดเผ็ดอยู่นะปะ
อืม รสชาติดี
ต้มยำทะเล โห นี่ ปลาน้ำซุปต้มยำเขาอร่อย
อืม
หอมทะเลอ่ะ หอมกลิ่นกุ้งเลยอะค่ะ อาหารทะเลสดทุกอย่างเลยอะ ปลาแซลมอนผัดซอสไวน์ขาวโอ้ยจานนี้ของโอเว่นนะเนี่ย seafood on ice ค่ะป้าเชิญ
อ่า
ค่ะปูหิมะ
ขออันหนึ่ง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 
เอาไม่เอา อันเดียวได้ไงเอาไปเลยหมดเลย <laughs> เป็นไงคะป้า seafood
สดอร่อย หวานเชียว
ขอบคุณครับ กุ้งเผาที่หลานแกะ
เออใช่
กุ้งเผาดีนะกุ้งสดดู
สดดี
น้ำจิ้ม seafood เขาจะออกเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็มีหวาน เค็มมีสี่รสเลยแต่เผ็ดอยู่นะ นี่ ต้มยำกุ้ง น้ำซุปต้มยำเปรี้ยวอร่อยเผ็ด หอมกุ้งมาก อุ้ย
อ๋อ กุ้ง
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ดีใจจังเลยมีทั้งลูกแล้วก็มีคุณพ่อแกะกุ้งให้กิน <laughs> นี่ก็หวานกรอบ
หวานหวาน
ขอบคุณค่ะ หวานกรอบทุกตัวหอยเชลล์ผัดฉ่า ตูเนื้อมันบดคอหมูย่างราดซอสพริกไทยดำพาสต้าซอสครีมเห็ด Carving Station วันนี้จะมีเป็น roast beef นะคะแล้วก็ไก่ย่างเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วซอสเกรวี่ไว้กินกับ roast beef ค่ะอันนี้จะมีเป็นพิซซ่าไส้กรอกหมูสไตล์อิตาเลียนผักย่างซุปครีมเห็ด มุมขนมปังค่ะยำแล้วก็พลาต่างๆสไตล์ไทยๆนะคะหมูมะนาวยำถั่วพูทะเลสลัดไก่อันนี้เป็นสไตล์ตะวันตก apple salad หรือสลัดแอปเปิลค่ะน้ำพริกกุ้งเสียบแล้วก็น้ำพริกตาแดงแมงดานะคะเสิร์ฟพร้อมผักสดแล้วก็มีไข่ต้ม charcuterie ค่ะ beef salami spicy pork salami หรือเป็นซาลามี่หมูรสเผ็ดนะคะมีบลูชีสบรีอีดัมที่นี่เขาเสิร์ฟพร้อม น้ำผึ้งทรัฟเฟิลนะ มุมสลัดสำหรับคลุกเคล้าเองค่ะ roast beef ค่ะ มุ้งชอบกินพริกหวานย่าง พิซซ่าอร่อยฮะ มุมอาหารญี่ปุ่นค่ะ ซาชิมิจะมีปลาแซลมอน ปูอัด ไข่หวาน ปลาซาบะ ปลาทูน่า แล้วก็ซูชิมากิโรต่างๆนะคะ ป้าตามชอบเลยค่ะ
อ่า อืมเนื้อหวานมาก
ข้าวซอยไก่ ข้าวสวยแล้วก็ข้าวผัดหมูบาร์บีคิว ทะเลผัดผงกะหรี่ แกงเผ็ดเป็ดย่าง ผัดถั่วหวาน หมูสามชั้นทอด ฟองเต้าหู้ไส้กุ้ง แกงเผ็ดเป็ดย่าง ที่นี่เขาใส่ลิ้นจี่ด้วยปะ เป็ดไม่แห้ง หมูสามชั้นทอดค่ะ กินด้วยกันอร่อย ต้มข่าไก่ เอาเว้นขอเกลือหน่อยอาหารอินเดียค่ะ Chicken Chettinad อันนี้จะเป็นแกงไก่สไตล์อินเดียนะคะ มัทเทอร์พาเนีย แกงถั่วลันเตาชีส Yellow Basmati Rice หรือข้าวบาสมาติสีเหลืองค่ะ ปลาปลาดำ แกงชีสกับถั่วลันเตา โอเคนะ เครื่องเทศกำลังดี ไม่เผ็ดมากค่ะ โอเว่นกับออโต้กินได้แน่นอน แกงไก่ ไอศครีมนะคะ มีทั้งหมด 5 รสชาติค่ะ วานิลา ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ซอเบต์มะพร้าว แล้วก็ชาไทย ท็อปปิ้งและซอสสำหรับกินกับไอศครีมค่ะ ทาร์ตไข่ Mixed Berry Crumble Pie Blueberry Cheesecake Banoffee Tiramisu Black Forest เค้กเผือก เค้กแครอท ขนมชั้น ลอดช่องน้ำกะทิ ตะโก้เผือก บัวลอยสามสี ผลไม้สดต่างๆ ค่ะ ทาร์ตไข่ก่อนเลย แป้งทาร์ตโอเค กรอบ ตัวไส้ไข่ก็นุ่ม อร่อย โอ้อันนี้อร่อยเว้น
ก็มันคือ combo อะไรไม่รู้กันนะฮะ
จะเป็น crumble ข้างบนก็เลย crumbly แล้วก็มีรสเปรี้ยวจากตัวเบอร์รี่ค่ะ บุฟเฟ่ต์เริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะคะ สามารถนั่งกินได้เป็นเวลา 2 ชั่วโมงค่ะ เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุด 3 อันดับแรกก็คือ อันดับที่ 1 ยกให้กุ้งเผา อันดับที่ 2 ยกให้ต้มยำกุ้งแม่น้ำ อันดับที่ 3 ยกให้พิซซ่า แล้วก็ขอแซมผักย่างไปด้วยนะคะสำหรับขนมหวานบุ๊งชอบทาร์ตไข่ค่ะ ป้าชอบอะไรคะ
Seafood on ice แล้วก็ ซุปปลาดิบเนี่ยหวานอร่อย
Grilled salmon good. โอ้ชอบ grilled salmon ครับผม
ถ้ายังไงเดี๋ยวบุ๊งป๋าออโต้แล้วก็โอเว่นจะไปกินกันต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย